ไม่รอดแน่ <laughs> ฮ่าฮ่า น้อย จีแมนมาเลย ฮ่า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 แกไม่รอดแน่แกโดนสองรุมหนึ่งในครั้งนี้ อ้าวเหรอ มันไม่แฟร์นะ บอกเลยปืนเลเซอร์ใหม่ของข้านี่แหละ ไม่ใช่ ข้าสายพุ่งของแท้แน่นอน ปัง โอ้ย งั้นแกต้องเจอของดี เข้าแล้ว มาเลย นาวิน ฮะ มันมาได้ไงก่อนนะเนี่ย อันดามันก็เคยทำให้มันจอแตกกันนี่ อ๋อ โทษทีอะ ฉันน่ะมีอาวุธตึงๆอยู่ ฉันมีคนอัปเกรดให้โคตรเร็วเลยทีนี้ โอ้ ชิบหายแล้ว การล้างแค้นในครั้งนี้ไม่ต้อง งั้นเองไปจัดการจีแมน โอเค ฉันจะช่วยอันดาเอง ก็มาดิวัยรุ่น ก็ ยา เอ๊ะ ยา บอง ยา แกกับฉันแล้วแหละ พลังสะท้อน เบสบอล โอ้ ฮ่าฮ่าฮ่า บอกแล้วฉันตึงขนาดไหน เดี๋ยวแกเจอของดีเข้าแล้วแหละ ปืนกำจัดปร กระสุนกำจัดปรสิตพิฆาต อ้า โอ้ย อ้า โอ้ย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อันดา เอ็งกลับมาเลย หรือว่านายได้ทำลายพันธมิตรไปหมดเลย เกือบหมดเลยอะ อ๋อ ฉันขอโทษที่ทำร้ายนายด้วยนะ ไม่มีปัญหา เดี๋ยวพวกเราไปช่วยอันดา ไม่ใช่ ไปช่วยนาวินก่อนไหม เออดี ไปช่วยเร็ว ได้เวลาพิฆาต วิว วาร์ปไปเลย จ้า เฮ้ย รับ ได้เวลาฟันชิง โอ้ย อะ จ้า โอ้ย หนูนี่คือ อ้อ อ้อ โอ้ย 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 ฝากไว้ก่อนเลย วิว วิว ช่วยเขาได้แล้วสินะ ใช่แล้ว ฉันช่วยเขาได้แล้วแหละ ขอบคุณทุกคนมากนะที่ช่วยฉันอะ ไม่มีปัญหา